ลุ้น free spin กันต่อเลยดีกว่า มา มา โอ้ย มาดิ ไอ้เหี้ย มาลุ้น free spin กันต่อเลยครับ บวกมาอีกแปด free spin นะครับ มารอบนี้แหละ มา มาดูให้เห็นกันจะๆเลยแล้วกัน ขอบวกอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ไม่มาเว้ย ไปไปไป โอเคครับ J มาครับผม J J J โอ้โห free spin สุดท้ายแล้วไม่ได้อีก ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วคุณผู้ชมตอนนี้คือเสีย มีทางเดียวซื้อต่อ มาเล่นตัวหมุนฟรีแล้วกัน อ่ะ โอเค หมุนฟรีบวกมาสอง เริ่มไปเลยดีกว่าแล้วกัน ตัวคูณแปดนะครับ ตัวหมุนสิบ โอเคครับผมเปิดแรกไม่ได้ เปิดสองพันไป เปิดสามเข้า ไม่เข้าว่ะ โอ้ยังไง ยังไงเนี่ย ยังไง จะให้หรือเปล่า โอเค ให้น้อยเกินว่ะ โอเคครับ เจมา หัวมังกรเข้า โอเค แต่เราไม่ได้มันหรอก มันให้ยาก โอเคครับผม ยังคูณต่อเนื่องนะ ได้มาที่ สามพัน แล้วตอนนี้ โอ้โห จะไม่ให้จริงๆเหรอ โอ้โห คุณผู้ชม ผมเริ่มจะท้อแล้วตอนนี้ มันเกินไปนะคุณผู้ชมนะ แต่ไม่เป็นไรนะผม อย่างที่บอกแล้วว่าเว็บนี้แจกจริง ตอนแจกก็แจกโหด Alright สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกันกับช่องของบังเจี๊ยวนะครับคุณผู้ชมนะ หน้าเว็บ Alibet เหมือนเดิมนะครับผม ทุนพัน ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ทุนพันสอง ทุนหมื่นสองนะ คือแตกหนักจากเกมที่แล้วนะคุณผู้ชมนะ คือยังแน่นอนแหละ ยังไงก็ต้องเอามาต่อยอดกัน ไปดูให้มันเห็นจะๆเลยคุณผู้ชมนะ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมดวงนะวันนี้ไม่มาพร้อมอะไรทั้งนั้นนะเอ้ยมาพร้อมเงินด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของบังเจี๊ยวด้วยนะครับผม อย่าลืมแอดไลน์ Alibet ไปด้วยนะครับ โอเค แปะวายเข้า แปะนอนเข้าดิ ไม่ใช่ดิ โอเคครับผม เจมา ละคังมาด้วย โอเค ใช่ละคังหรือว่าฉาบผมไม่แน่ใจนะครับผม โอเคครับผม เค เข้ามานะครับผม รอ A ด้านสาม โอเค เอ เจ มาได้เลย วันนี้ก็ไม่รู้จะบวกเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะมาดูกันโอเคเป๋าตังเข้าแล้ว ไม่คอมโบต่อนะโอเคครับผมแปะนอนเข้ามาครับผม โอเคบวกมาสองร้อยยี่สิบ โอเค คอมโบต่อเนื่องนี่โอเคประทัดเข้ามาโอเค เออกระเป๋าเงินกับ A เข้า โอ้ย วันนี้มีแววนะครับผมคุณผู้ชม คือถ้ามันคูณต่อเนื่องในช่วงเกมแรกอย่างนี้ผมบอกเลยยังไง ก็ได้กับได้ ผมพูดแค่นี้แหละ โอ้โหทำไมคางทำไมมังกรไม่มาเอ้ยทำไมกบไม่มาช่องแรกตาลายเห็นสีม่วงเหมือนกัน โอเคครับผมมาลุ้นกันกับ การซื้อฟีเจอร์เลยนะวันนี้ ได้เท่าไหร่นะ หยุดหยุดที่ตรงสีเขียวครับผมอย่าไปต่อ ผมได้ต้องได้รางวัลใหญ่แน่เลยขอตัวคูณสิบสองแล้วกัน โอเคครับผมการหมุนฟรีแปด free spin กับตัวคูณสิบสองนะ โอเคประทัดกับ J เข้ามาครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบเปิดสวยๆเลยนะบวกมาสามร้อยหกสิบ เขาบอกว่าให้รางวัลใหญ่แล้วโอเคบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคุณผู้ชม โอ้โหตอนนี้ก็คือ เหมือนจะปังมากเลยโอเคยังได้ต่อนะ ห้าร้อยสี่สิบ ทำไมไม่คูณต่อวะโอเคครับผมปลาบูทองไอ้ปลาคาร์ฟเข้ามาครับผมตาลายนิดนึง บวกมาสามร้อย ไม่ให้ต่อนะ เจเข้ามาได้อยู่นะหกสิบ แต่ก็ยังน้อยไปอยู่เราซื้อไปเยอะกว่านี้ โอเคเอาเป็นว่ามาลุ้น K ครับผมโอเคสี่ร้อยแปดสิบโอเคบวกมาที่นิดนึงคำว่านิดนึงบวกมาเท่าไหร่วะต่อดิ บอกมาที่ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะตอนนี้ ก็ได้ทุนคืนแล้วตอนนี้ มารวมเงินรางวัลกันดีกว่า โอเคบวกมา สามพันห้าร้อยสี่สิบ โอเคก็ได้กำไรมานิดนึง ก็ก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคมา มาล้าง free spin ก่อนที่เราจะซื้อ free spin กันต่อนะ ทุกอย่างมันมี trick ของมันนะคุณผู้ชมนะ อยู่ที่ sense นะครับคุณผู้ชม อยู่ที่ดวงนะจะเอามาวัดกันไม่ได้ครับผม ไม่ไม่คูณต่อเลยว่ะโอเคครับผมประทัดเข้ามาครับผม โอเคปลาคาร์ฟเข้ามาต่อขอเคช่องแรก ไม่เป็นไรครับผมสามร้อยเก้าสิบห้ามาซื้อกันต่อเลยไหม หกสิบถ้าเราซื้อจะได้เท่าไหร่วะแต่ไม่เป็นไรอ่ะ สามพันโอเค มาลุ้นกับ free spin กันต่อเลยครับผมอย่างที่บอกแหละทุนผมหนาครับผม ถ้าเล่นมีทุนแล้วก็ไปต่อยอดกันได้นะครับผมหรือเล่นมีทุนแล้วก็เอาไปช้อปปิ้ง ซื้อของที่อยากได้นะคุณผู้ชมนะไม่ไม่แนะนำให้แบบ งมงายกับเรื่องพวกนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตาย พ่องตาย ไอ้แปะ ซื้อห้าพันไปเลยควย โอเคไปลุ้นดีกว่านะครับเราอย่าไปเสี่ยงครับผม จังหวะนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ แปด free spin กับคูณแปดโอเคครับ เคเข้ามาเก้าร้อยหกสิบเปิดสวยครับผมตามทุนต่ออีก สี่พัน นะทุนมา สี่พัน นะที่เราซื้อไป โอ้ยไม่ให้จริงเหรอ โอเคคิวมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่าให้เลยดีกว่า ซื้อขนมก็ไม่ได้ อยากได้ เค เอฟ ซี ก็ซื้อไม่ได้ โอเค เฮ้ยง่วงนอนแล้วเนี่ย เสียเงิน โอเคครับผม เสียไปเยอะเลยนะ bet สองร้อยจะได้เท่าไหร่ bet หนึ่งร้อยซื้อ free spin ห้าพันครับผมมาลุ้นกันรอบนี้แหละจะได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นกันรอบนี้แหละ เริ่มท้อแล้ว ท้อจริงคุณผู้ชม เอามาหมื่นสาม เสียไปแล้วหมื่นหนึ่ง โอเคครับผมลุ้นตัวคูณต่อครับผม โอเคครับผมตัวคูณคูณที่สิบนะครับ ถ้าแตก combo ต่อเนื่องก็จะได้ตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆ โอเคครับผมมาต่อเนื่องแล้ว โอเคเจมาแล้วตอนนี้เหรอขอคิวช่วงแรกไม่ให้ว่ะ โอ้โห น่าจะเกลือแล้วนะวันนี้ มันจะขาดทุนแล้วไหมวันนี้ โอเคเคมา สี่พันแปดร้อย เลยเหรอโอเคได้คุณผู้ชมโอเคเริ่มมีความหวังเข้ามาแล้ว โอเคครับเราได้เงินที่ซื้อ free spin เพิ่มมาแล้วนะตอนนี้เรามาลุ้นอีกสาม free spin ว่ามันจะแตกให้เท่าไหร่นะครับโอเคเคสิมาบอกมา หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว กบกบเข้าดิ ไม่ก็ free spin เข้าก็ได้ free spin สุดท้ายแล้ว นิดนึง โอเค เค J สิบมาได้อยู่ J มาได้ครับผม โอ้ยเอาเป็นว่า เราบวกมา เก้าพันห้าสิบ นะครับก็บวกมา สี่พัน นะครับหลังจากที่ซื้อ free spin ไปแล้ว ยังไงก็ซื้อต่อครับ คือยังขาดทุนนะคุณผู้ชมนะเข้าใจผมบ้างนะ เห็นผมเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะเล่นเยอะหรอก แต่ทำไงได้ชีวิตชอบเสี่ยงนะครับผมเอาแล้วเกมจบเกลี้ยงไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรยังซื้อน้อยอยู่ซื้อต่อเลย ได้เท่าไหร่ อือหือ แดกอีกแล้ว แดกแม่งตลอด แม่งโกงชิบหาย โว้ย โอเคครับ มาลุ้นกันที่ตัวหมุนต่อนะ ไม่มีกำลังใจจะซื้อต่อแล้วครับผม ไม่มีทุนแล้ว เหลือพันเจ็ดแล้ว เค เฮียเคก็มาทำไมไม่ให้ หัวร้อนแล้ว โอ้โห อะไรวะ โอเค ประทัดเข้ามา โอเคครับผม บวกมาพันหกได้ต่ออยู่ ลุ้น free spin กันอีกมา free spin เข้า ขอโทษที่แสดงความหัวร้อนให้เห็นนะคุณผู้ชมนะ ผมเสียเงินไปเยอะมากเลยนะ โอเคครับผม A ยังคูณต่อเนื่องได้ J เข้ามาอีก โอเค ไม่เป็นไรละครังเข้า Q J แปะไว้เข้ามา เออ พอได้ลุ้นหน่อย โอเคครับผม บวกมา สามพันเจ็ดร้อย แล้ว ลุ้น free spin กันต่อเลยดีกว่า มา มา โอ้ย มาดิ ไอ้เหี้ย มาลุ้น free spin กันต่อเลยครับ บวกมาอีก แปด free spin นะครับ มารอบนี้แหละ มา มาดูให้เห็นกันจะๆเลยแล้วกัน ขอบวกอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ไม่มาเว้ย ไปไปไป โอเคครับ J มาครับผม J J J โอ้โห free spin สุดท้ายแล้วไม่ได้อีก ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วคุณผู้ชมตอนนี้คือเสีย มีทางเดียวซื้อต่อ มาเล่นตัวหมุนฟรีแล้วกัน อ่ะ โอเค หมุนฟรีบวกมาสอง เริ่มไปเลยดีกว่าแล้วกัน ตัวคูณแปดนะครับ ตัวหมุนสิบ โอเคครับผม เปิดแรกไม่ได้ เปิดสองพันไป เปิดสามเข้า ไม่เข้าว่ะ โอ้โห ยังไง ยังไงเนี่ย ยังไง จะให้หรือเปล่า โอเค ให้น้อยเกินว่ะ โอเคครับ เจมา หัวมังกรเข้า โอเค แต่เราไม่ได้มันหรอก มันให้ยาก โอเคครับผม ยังคูณต่อเนื่องนะ ได้มาที่ สามพัน นะตอนนี้ โอ้โห จะไม่ให้จริงๆเหรอ โอ้คุณผู้ชม ผมเริ่มจะท้อแล้วตอนนี้ มันเกินไปนะคุณผู้ชมนะ แต่ไม่เป็นไรนะผมอย่างที่บอกแล้วว่าเว็บนี้แจกจริง ตอนแจกก็แจกโหด ตอนเสียก็แล้วแต่ใครจะพกเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พูดกันนะ เสียเท่าไหร่ก็อย่าบอกกัน เหมือนบังเนี่ย บังไม่เคยบอกว่าเสียเท่าไหร่ โอเคครับผม จะเล่นจนกว่าจะได้คืนนะ ให้มันจบที่เกมนี้นะคุณผู้ชมนะ ให้มันจบที่เกมนี้แล้วกันนะ ให้มันจบที่เกมนี้ พูดไม่ได้นะกับความหัวร้อนนะ จะจบเกมตั้งหลายรอบแล้ว แต่คือมันไม่ได้คืนอะ ให้ทำไงอะ จะเล่นจนกว่าจะได้นะครับผม โอเคครับผม อีกสาม free spin สอง free spin เข้ามาดิ โอเคครับผม combo ต่อ A เข้ามา โอเคครับ แปะวางมาแล้ว เออ เจ็ด โอเค สุดจริง ได้เท่าไหร่ครับผม เก้าพันสี่ บวกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะ คือกว่าจะได้ทุนคืนนะคุณผู้ชมนะ คือมาเล่นเอาทุนคืนนะ โอเคครับผม กระเป๋าตังเข้าคูณมาอีกนิดนึง โอเคนะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด โอเค เอาเป็นว่าผมก็ได้กำไรอยู่ สี่พัน นะ กว่าจะตามทุนคืนได้ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องบางเจียวด้วยนะครับผม อย่าลืมแอดไลน์ Alibet ไปนะครับผม เบื้องหลังของไลน์มีอะไรให้ลุ้นเยอะแยะเลย ไว้เจอกัน